นี้มาพบกับช่องไทยแลนด์นะคะ วันนี้เราจะมาสอนซื้อบ้านสองชั้นนะคะ แต่ขออนุญาตไปแต่งตัวละครของตัวเองก่อนนะคะ กดไปเลย โอเค ขอไปสร้างตัวละครก่อนนะคะ ไม่ต้องสร้างตัวละครคนก็ได้นะคะ แล้วแต่พวกคุณเลย โอเค พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปแต่งตัวละครก่อน แล้วแต่พวกคุณว่าจะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่คุณเลย
น้องมีมเห็น ลูกแบดเหรอ
บ่เห็น ดูเด้
คือมันตกแล้ว
เอาเวลาลมแห้งๆอยู่โรงเรียนแล้วเพิ่งก็ได้รับ
ไม่เห็น
บ่เห็น
เดี๋ยวไปก็ไม่เห็น
โอเค แล้วเราก็ลบ แล้วแต่เราเลย
อันนี้สร้างแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย อย่ามาเว้านำ
แล้วจะไหน
ตอนเพิ่งเฮ็ดคลิปเสร็จค่อยสิเว้า ค่อยเว้า โอเค แล้วแต่เราจะสร้างตัวละครของเราเลยนะคะ หรือเราจะสร้างเวนเดย์ก็ได้นะ แล้วแต่เลย ถ้าใครเป็นสายฟรีก็ไม่เป็นไร ไม่เติมไม่อะไรก็ได้นะคะ นี่เราจะเอาผมเปรียนะคะ สีฟ้า สีน้ำตาลดีกว่า เข้าดี นี่แล้วก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาอันไหน อันนั้นอันนี้แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วแต่เราจะเอาเลย แต่ตัวละครตัวนี้เราชอบใส่แว่นตานะคะ ก็ไม่ต้องใส่เหมือนเราก็ได้นะ อ่ะ เราขอเปลี่ยนทรงผมแป๊บๆนะคะ เปลี่ยนคิ้วเป็นสีฟ้า ถ้าเราจะเปลี่ยนทรงผม ทรงผมเยอะเกินก็มันจะลำบาก หน่อยนะคะ มันจะลำบากหน่อยนะคะ บางคนก็ว่าทำไมมันไม่ลำบาก ก็เพราะมันเป็นสายเปรย์มันก็เลยไม่ลำบากนะคะ โอเคเราหา ชุดที่เราอยากใส่เลย แต่ไม่ต้อง แต่งตัวละคร ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะ นี่แล้วแต่เราเลย นี่ แล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราจะสร้างหรือไม่สร้างแล้วแต่คุณเลยนะคะ โอเคเราสร้างตัวละครเราเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ออกค่ะ ขอเสียงรบกวนหน่อยนะคะ โอเค แล้วเราก็ จะรอนะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราจะ ให้หลี โอเคแล้วเราก็ รอนะคะรอ เอา โอเคแล้วเราก็กดเข้าไปเลย กูหย่อนพี่หลีเลยให้พี่มีคลิปใหม่ โอเคอันนี้คือมันเด้งออกนะ เพราะเราหลงดับเครื่องนะคะ แล้วก็รอเลยนะคะรอ โอเคเราได้ตัวละครของเราแล้วนะคะแล้วเราก็มาถ่ายรูป โอเค โอเค แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอา อันไหน หรือ อะไรก็ได้ของพวกคุณเลยนะคะ โอ เคนี้เราแค่รอนะคะ แล้วเราก็จะทำการรอ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็ กดไปที่ร้านค้าเลยนะคะ โอเค ทำการกดไปร้านค้าเลย คลิปนี้ จะพา ไปซื้อบ้านสองชั้นนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะ คลิปนี้จะพาไปซื้อบ้านสองชั้นนะคะ โอเค เราต้องรอนะ โอเคนะ เราจะเอา บ้านสองชั้นอยู่นี่เนาะ ก็เลื่อนไป เราจะซื้อหมดนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ทำการ ว่ากรุณาตั้ง ปีที่คุณเกิดเพื่อดำเนินการต่อ โอเค แล้วแต่คุณเกิดปี ไหนนะคะ แต่เราเกิดปี 2020 นะ ปี 2000 นะคะ ปี 2000 พูดผิดโอเคแล้วเราก็ ออกนะคะ แล้วเราก็ ไป แล้วก็ เลื่อนอีกค่ะ แล้วแต่เราเลย นี่ไงบ้านสองชั้น แล้วก็ทำการเข้าไปเลยค่ะ ดูสิคะ สวยปิ้งเลย นี่ สวยมากเลยฉันว่า โอเค มีของตกแต่ง 125 ชิ้น นะคะ แล้วก็มีผนังให้ 14 ดูสิคะโมเดล เหมือนกับบ้านเป็นคนรวยเลยนะคะ สำหรับบ้านคนรวยเลย นี่ น่าเล่นอยู่นะคะ น่าเล่นอยู่ นี่ ช้อปปิ้งอะไรก็มีนะคะ นี่นอนได้ด้วย ใครจะสนใจก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ สำหรับฉันสนใจก็ซื้อไปเลยค่ะ อันนี้คือเราซื้อทุกบ้านยกเว้นบ้านสองหลังนี้ค่ะ โอเค แล้วเราก็ทำการออกเลยค่ะ เราจะทำการออกเลยนะคะ โอเค คือเรายังไม่ซื้อบ้านสองหลังเราก็เลยมาซื้อหมดเลยนะคะ ที่แรกเราเติมแล้วนะ แล้วก็รอนะคะ รอโอเค แล้วเราก็กดสร้างบ้านเลยอ่ะ โอเค นี่เราซื้อมาหลายหลังแล้วนะ นี่ แล้วก็กด ขออนุญาตรบกวนหน่อยค่ะ เสียงน้องอีซันค่ะ ขออนุญาตรบกวนนะ ขอแป๊บเวลานะคะ โอ้โห โอเคนะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะสร้างบ้านอันไหนอยู่กับใคร อะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาบ้านหลังนี้นะ โอเคเราจะเอาบ้านหลังนี้นะ แล้วเราก็ ทำการกดเข้าไปเลย หรือเราจะเอาบ้านหลังนี้ขายของก็ได้นะคะ เดี๋ยวทำการทำอะไรอย่างๆก็ได้นะ โอเคแล้วก็ทำการรอนะคะ พี่ โอเคแล้วก็รอ นี่ได้แล้วนะคะ บ้าน แล้วเราก็เอาตัวละครของเรามาเลย นี่ชมพูปุ้งปิง นี่ได้แล้วนะคะ สำหรับบ้านที่ใครอยากได้คลิปนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย